สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งผม AFK มาแบบเกือบจะ 24 ชั่วโมงแล้วอีกครึ่งชั่วโมงนะเห็นไหม23 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูของกันเลยดีกว่านะครับนะว่าผมจะได้กี่เพชรนะครับผมนะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาลองดู ซึ่งผมใช้ซูคุนะในการ AFK นะครับนะก็รอบนึงจะได้ประมาณแบบ26 ถึง 29 เพชรนะครับผมนะก็ 24 ชั่วโมงถือตีไป 24 ชั่วโมงนะอีกแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่านะว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับนะทุกคนโอเค โอเคเอาผมเข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะทุกคนอุ้ยได้เพชร1,200ฮะไม่ใช่1,200นี่12,000นะครับผมนะโอ้โหเรารับ quest ต่อนะครับผมนะไอ้ quest ตรงนี้ได้เพชรอีกเยอะนะผมไปบอกให้40ฮะ แล้วก็ได้อีก30ได้อีก50เอาเน็ต ได้อีก100ฮะเอาแค่นี้เหรอ <laughs> ได้น้อยจังวะโอเคนะเดี๋ยวมาดูกระเป๋ากันดีกว่านะครับผมนะทุกคนซึ่งผมจะได้ไอ้ถุงนี้99นี่ไงเห็นไหมมันเสียดายมันตันแค่99อ่ะผม AFK มาตั้งแบบ ก็เลย24 ชั่วโมงนะจริงๆมันน่าจะได้สักแบบ เป็น 300-400เลยนะผมว่านะจริงๆ แต่ว่ามันตันแค่99ฮะเปิดเลย ซึ่งAFK ในนี้นะมันได้ไอ้ที่รีด้วยนะแล้วก็ reroll นี่เห็นไหมแล้วก็ได้ลูกเต๋านะฮะ เอามา re stat นะครับก็ค่อนข้างที่จะดีเลย AFK นี้แต่ว่าเสียดายมันตันแค่99เอง มันมี game pass ป่ะที่แบบว่าเพิ่มอ่ะ <coughs> ดูดิ ได้ปะได้ที่โลโอ้โหรอบนี้ไม่ได้ reroll เลยแฮะ โอเคฮะอุ้ยเหมือนจะได้ reroll มาอันนึงฮะเหมือนเห็นอยู่นี่ไง โอเค อีก9อันสุดท้าย ได้มา2อันเองเหรอ99อัน reroll อะ ได้น้อยจังวะดูดิได้ยากอยู่เหมือนกันนะทุกคนดูดิฮะ นี่ผมมี reroll 70อันนะเดี๋ยวคลิปนี้อ่ะผมจะมาหา reroll นะครับผมให้ ซองจินอูก็แล้วกันนะเหมือนซองจินอูจะติด meta อยู่นะถ้า Ascent มานะครับผมนะฮะเท่าที่ผมไปศึกษามาดูนะแต่ไอซุคุนะนี่คือผมได้ buff หัวกะโหลกอะมันโหดปะ น่าจะโหดแหละนะมันโอกาสได้ 0.3% อ่ะมันน้อยมากเลยนะทุกคน ผมขออนุญาตไปดูตัว summon ก็แล้วกันมีตัวอะไรน่าสนใจฟรีเลน อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวนี้น่าสุ่มอ่ะ สุ่มดีกว่าฮะ อุ้ยมีตั๋วฟรีนี่หว่าจัดไป มันมี auto sell ไหมทุกคน อยากจะ sell ตัวสี ทองว่ะ การันตีปะเนี่ย ตัวนี้น่าจะโหดอยู่นะไม่รู้เหมือนกันอะตัวที่ผมจะสุ่มเนี่ย เดี๋ยวไว้รีวิวฮะ โอ้ยเฮียเพชรกูเพิ่ง AFK มาหมดแล้วมั้งเนี่ยกูว่าเนี่ย โอ้ย โอ้ย เกลือจัง จะการันตี50รอบฮะแต่ว่าขายตัวแบบ อ๋อนี่ไงผมเพิ่งเห็นนะทุกคนมันมี auto sell อยู่โอเคฮะ งี้ก็ต้องชิลเลยป่ะอีก50รอบนะการันตี ยังไง โอเคขายโอเคเฮ้ยดีดิ นี่สุ่มยาวๆให้อย่างงี้ โอ้ตัวทองล้วนเลย ตัวสีดาวผมก็ขายฮะ ยกเว้นตัวชานี่ กับทาริก โอ้ยโหกูว่ากูการันตีแน่เลยทรงนี้แม่ง โอ้ผมการันตีวะ จาก 12,000 นะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกัน โอ้การันตีอะทุกคนโอเค สุ่มทีละใบก็แล้วกัน ยังไงอีก4รอบฮะ 3 2 1โอ้การันตีฮะทุกคนต้องได้แล้วแหละนี่ไง <laughs> แม่งเอ้ยการันตีกู โอเคฮะอุ้ยได้ damage SS บวกด้วยทุกคนค่อนข้างที่จะดีเลยฮะโอเคก็ เดี๋ยวไว้รีวิวคลิปหน้านะครับโอ้โหเพชรผมเหลือไป 8,900 ฮะหมดไปประมาณ 3-4 พันป่ะทุกคน ค่อนข้างที่จะเยอะนะจริงๆโหดป่ะตัวนี้ใครรู้คอมเมนต์ดีฮะถือว่าตัวมันสวยดีผมเลยซื้อเก็บไว้ โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่ม อันนี้ให้สุคุนะผมแล้วกันตอนนี้สุคุนะผมเป็นตัวแบกฮะตอนนี้ เอาเปลี่ยนดิ รีโล โอ้ยมันตันสูงสุด SS เหรอ อู้ เอาดีไหมเนี่ย เอาไปใช้ก่อนก็ได้มั้ยผมว่านะ เอ้า เดี๋ยว มันไม่สามารถที่จะรีทีละ stat ได้วะผมงงว่ะผมเลือกไอ้ข้างล่างแล้วนะ เอามั่วเลยเอา ทุกคน เอา โอเค แล้วผมจะดีแค่ทีละช่องยังไงวะทุกคนใครรู้มั่ง ช่างก่อนแล้วกันนะทุกคน <laughs> ผมจะรีทีละช่องยังไงอะใครรู้บ้างฮะทุกคนคอมเมนต์ดีฮะ โอเคฮะผมจะสุ่ม ทาริกให้ตัวซองจินอูร่านะมี70อันอะมาดิเหลือๆหรือเปล่า อุ้ย เฮียมาถึงก็อันนี้เลยทุกคนเอามาใช้ก่อนก็ได้นะเอาจริงๆ damage 10% เลยฮะเอามาใช้ก่อน เฮีย เอามาใช้ก่อน อ่ะ เอา เปลี่ยนเป็น เอเลนก็ได้มา อย่างนั้นขอ damage หุยอะไรอ่ะ ติดลุง คืออะไรอ่ะ ลด Attack Speed 10% แล้วก็บวก damage 30% หรอ โอกาสได้ 3% เอง ก็น้อยอยู่นะทุกคน ดีปะ ใช่ไหมใช่ที่ผมเข้าใจไหม คือแบบลดดาวไอลดเขาเรียกอะไร Attack Speed 10% แล้วก็บวก damage 30% น่าจะใช่นะทุกคน โอเคบวกตัวนี้ด้วยอ่ะไหนๆก็มาละ อุ้ยเอาได้อีกแล้ว มันดีปะเนี่ย มันรู้สึกได้ง่ายจังเปลี่ยนดีกว่า โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ 4% ING นี่คืออะไรระยะใช่ไหมบวก 15% Attack Hit แล้วก็ Random Enemy for 5% off Unit Damage มันหมายความว่าไงอ่ะ ใช้ไปก่อนแล้วกันนะ ให้คนดู <laughs> คอมเมนต์บอก <laughs> โอเคนะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นเลยก็ ไม่รู้โหดหรือเปล่าไอ้ buff พวกนี้นะฮะก็วิธีการหาเพชรก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็คือแบบ 12,000 เพชรนะก็สุ่มหาตัวได้แบบชิวๆเลยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye